ข่าวด่วนกับทุกคน บริษัทดังเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเมื่อเช้านี้ครับทุกคนสร้างเสียงฮือฮาและความประทับใจครับให้กับเหล่าบรรดา FC แฟนคลับทั่วโลกไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ปรากฏตัวที่สำนักงานสรรพากรจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรียกได้ว่าท่ามกลางเหล่าบรรดาพี่ๆพนักงานต่างๆครับทุกคนที่เมื่อเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวแล้วนะครับต่างมารุมขอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคนฮือฮาแบบสุดๆสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับเป็นศิลปินตัวอย่างครับทุกคนเมื่อน้องครับทุกคนได้รับเงินจากประชาชนแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่ลืมครับทุกคนที่จะไปใช้จ่ายนะครับทุกคนชำระภาษีครับตามหน้าที่ของคนไทยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นศิลปินตัวอย่างยกนิ้วโป้งให้แบบนี้เลยนะครับและความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้น้องเนี่ยก็ได้มีการไปช้อปปิ้งครับทุกคนที่โฮมวันครับศรีสะเกษครับเรียกได้ว่าท่ามกลางพนักงานครับทุกคนที่แนะนำสินค้าต่างๆแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของน้องและอุ๋งอิ๋งเนี่ยพูดในคลิปด้วยนะว่าใช้เครดิตของพ่อช้างเนี่ยได้ส่วนลดเยอะมากๆเลยเพราะว่าพ่อช้างครับทุกคนก็เป็นลูกค้าของโฮมวันศรีสะเกษด้วยใช่ไหมครับทุกคนเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวทั้งทีนะครับทางด้านเพจหลักของโฮมวันศรีสะเกษก็ไม่รอช้าครับทุกคนที่จะมาแชะรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าที่โฮมวันนะครับนะทุกคนเห็นไหมนี่แค่ทางด้านโฮมวันเนี่ย ถ่ายรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแชะเดียวกับทุกคนแฟนคลับก็ตามไปใช้บริการตามต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนเพราะว่าซูเปอร์สตาร์หมอลำทั้งทีนะที่ต้องไปใช้บริการตรงไหนเนี่ยแฟนคลับ FC ก็อยากจะตามไปด้วยใช่ไหมครับทุกคนเห็นไหมทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะโฮมวันศรีสะเกษนะครับทุกคนทางด้านจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนแล้วก็ที่บ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบ้านหนองคูครับทุกคนเนาะต้องบอกเลยว่าทางด้านโฮมวันเนี่ยเขาเคยออกแบบ layout ต่างๆครับทุกคนให้กับบ้านของน้องด้วยถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมครับทุกคนโฮมวันนะเป็นการออกแบบห้องน้ำเป็นการออกแบบ layout ห้องต่างๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบฟรีๆด้วยอันนี้อุ้มอิ้มจำได้แล้วก็จำขึ้นใจบริษัทนี้แหละนะต้องขอชื่นชมจริงๆครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือวันนี้นะครับน้องก็ไปเลือกซื้อที่น้องแบบว่าเขาเคยแบบให้น้องรีวิวด้วยเนาะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นการบุกไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอนะตอนนั้นมีพ่อช้าง พ่อโจ แล้วก็อุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็มีการไลฟ์นะทุกคนในบ้านน้องคือแบบไปดูทุกซอกทุกมุมเลยตอนนั้นรู้สึกว่าจะติดแฮชแท็กมาแรงด้วยร่วมกับสีเบเยอร์ด้วยใช่ไหมครับทุกคนในตอนนั้นนะ อ่ะก็ถือว่าปังแบบสุดๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเยอะแยะมากมายเลยในแฟนเพจ Home One นั่นเองในส่วนของเช้านี้นะครับทุกคนก็มีแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวน่ารักน่ารักครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากกันเลยครับทุกคนเริ่มต้นไล่เรียงมาเลยครับตั้งแต่นะทุกคนซอนุชแล้วก็พ่อโจครับได้มีการแชร์นะโพสต์วิดีโอของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเป็นวิดีโอคู่กันกับน้องลำแพนนะครับเมื่อเช้านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้พวกเราเนี่ยยิ้มตามกันแล้วครับทุกคนหลังจากซอนุชเนี่ยได้เผยนะครับบอกว่าลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกสาวคนเล็กนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็รวมถึงบอสโจโยมนินเองครับทุกคนว่าตาฮักแท้ลูกสาวข่อยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็น3ใบเถาใช่ไหมครับทุกคนทางด้านอุ๋งอิ๋งนะฮะทุกคนแล้วก็พี่ลำเพลินแล้วก็พี่ลำแพนครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักแต่เช้าต่อเนื่องกันเลยครับกับเรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเสียภาษีนะทุกคนที่สำนักงานสรรพากรจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมครับทุกคนเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับแล้วก็หลายคนเนี่ยมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศิลปินตัวอย่างครับทุกคนที่ทำให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยลุกขึ้นมานะจ่ายภาษีอย่างถูกต้องนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยน้องเนี่ยได้เงินจากประชาชนนะครับทั้งมาลัยทั้งอะไรต่างๆครับทุกคนที่ต้องบอกว่า FC แฟนคลับเนี่ยมอบให้ด้วยความรักความแพงครับทุกคนแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่น้องเนี่ยครับทุกคนอาจจะทำเพื่อแฟนคลับนั่นก็คือตอบแทนโดยการมอบเสียงร้องเสียงลำครับให้กับ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีครับแล้วก็ความถูกต้องที่เราได้เห็นครอบครัวของน้องเนี่ยได้ทำมาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือการทำบุญต่างๆนะทุกคนการช่วยเหลือสังคมครับรวมถึงการเสียภาษีนี่เองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีรายได้มหาศาลครับทุกคนแล้วก็น้องก็ทำตามที่ตัวเองกับว่า ทำตามความถูกต้องนั่นแหละนะครับก็เป็นโมเมนต์ตั้งแต่เช้าแล้วก็มีโมเมนต์ของ โฮมวันอีกที่ได้มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเกี่ยวกับประเด็นที่น้องเนี่ยไปซื้อของในนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งก็เผยอีกว่าใช้เครดิตของพ่อช้างนี่คือแบบโอ้โหได้ส่วนลดเยอะมากเลยตอนนี้บ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ 100% แล้วเนาะรั้วด้านข้างก็เสร็จแล้วเห็นบอกว่าเขาจะสร้างเป็น โรงรถเพิ่มอีกหรือเปล่า อันนี้อุ้มข่าวกระแสก็ไม่แน่ใจครับทุกคนเนาะอาจจะแบบโรงรถข้างๆหรือเปล่าเอาไว้จอดรถตู้ของน้องแล้วก็ของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเวลาที่ไปเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะเสียภาษีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำงานใหม่นะครับอย่างที่บอกว่า FC แฟนคลับมอบอะไรให้กับน้องในทุกๆคืนเนี่ยสิ่งที่น้องทำเพื่อความถูกต้องนั่นคือการเสียภาษีนั่นเองครับแล้วก็วันนี้ก็เอาบรรยากาศหลายๆบรรยากาศเลยครับมาเล่าต่อกันฟังนะทุกคนตั้งแต่เช้าเลยที่พ่อโจกับซอนุชแชร์รูปแชร์คลิปอุ๋งอิ๋งแล้วก็มาถึงการที่น้องไปเสียภาษีนะครับหลังจากเสียภาษีเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนก็มาที่โฮมวันต่อแล้ววันนี้เห็นบอกว่าแสดงที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับทุกคนซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยงานยกเลิกนะไปแสดงที่บ้านเกิดของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับแล้วก็พอยังไม่ได้ไปแสดงฝนตกนะครับที่บ้านเกิดของอุ้มอิ่มข่าวกระแสสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะก็ตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็นะมาเล่าสู่กันฟังครับทุกคนสำหรับเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก FC แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะให้กับอิมด้วยครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจครับไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในทุกๆการเดินทางกำลังใจของน้องที่สำคัญที่สุดก็คือการไปดูน้องด้านหน้าเวทีแล้วก็รวมถึงการไป support นะครับทุกคนไป support คลิปวิดีโอต่างๆที่พ่อแม่น้องเนี่ยลงก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับทุกคนเพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับทุกคนให้กับพ่อแม่ของน้องด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเป็นกำลังใจครับให้กับอิมด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกถนนลื่นข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆก็ฝากทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ